แชร์ทริคสำหรับร้านค้าใหม่ใช้งบการตลาดแค่ 5,000 บาท แต่ได้ยอดขายคืนมา 50,000 บาททำยังไง มาดูเลย เทคนิคนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการเลือก KOL ให้ตรงสายกับสินค้าของเราทริคง่ายๆก็คือให้เราเลือกอินฟลูเอนเซอร์จากหลาย ๆ ช่องทาง คัดเลือกอินฟลูที่ตรงสายกับสินค้าของเรา แต่วงเล็บไว้ก่อนนะครับว่าวิธีนี้เนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะแล้วก็เหนื่อยกับเราหน่อย วิธีแก้ส่วนนี้ง่าย ๆ ก็คือให้ใช้ Kalodata ครับ ซึ่งจริง ๆ เทคนิคนี้ผมก็ใช้ Kalodata โดยการที่มันอาจจะสีเทาๆหน่อยนะ ผมเนี่ยไปดูร้านค้าของคู่แข่งครับ แล้วก็ไปดูยอดขายของครีเอเตอร์ที่ทำยอดขายได้เยอะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ติดต่อครีเอเตอร์เหล่านี้ไปทีละคน แล้วก็สอบถาม rate ราคาในการรีวิว เราจะเลือกครีเอเตอร์ที่มีช่อง TikTok แล้วก็มีเพจ Facebook เป็นของตัวเองด้วย จากนั้นก็ให้เขาทำคลิปวิดีโอให้เรา แล้วเขาก็โพสต์ใน TikTok ติดตะกร้าเหลือง แล้วก็ให้เขาโพสต์ในหน้าเพจ แล้วก็แปะลิงก์ของชี่ป๊อปกับลาซาดองในใต้คอมเมนต์ของเขาเพื่อเราจะได้ขายได้ทั้ง 3 แพลตฟอร์ม ในส่วนสุดท้ายคือเราต้องยิง ad เข้าไปในคลิปของอินฟลูเพื่อกระตุ้นยอดขายให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือใครจะใช้เทคนิคในการซื้อคลิปขาดมาแล้วก็นำมายิง ad เองก็ได้ ส่วนของชี่ป๊อปเนี่ยก็ยิง ad แค่วันละ100นิดๆเป็นแต่ละตัวสินค้าไปก็ได้นะครับ รับรองว่าสูตรนี้เราจะได้ยอดขายกลับคืนมาที่คุ้มค่าแน่นอน ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่สามารถทำให้ผมหาครีเอเตอร์ได้เนี่ยก็คือ Kalodata ครับ ใครที่ใช้ไม่เป็นเนี่ยลองไปฝึกใช้ดูนะ แอปของเขาเนี่ยสามารถดูได้ทั้งยอดขายสินค้าที่กำลังเป็นเทรนด์ครีเอเตอร์ที่ทำยอดขายได้เยอะ เราที่เป็นร้านค้าเนี่ยก็จะได้จ้าง KOL ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถสร้างผลลัพธ์ให้ร้านค้าเราได้มากที่สุด ใครอยากดูวิธีการใช้งานจิ้มที่โพสต์ปักหมุดหน้าช่องผมได้เลยครับ